เราจะรู้จักคุณเท่าที่คุณให้รู้จัก จะคิดถึงคุณเท่าที่คุณให้คิดถึง จะเข้าไปใกล้เท่าที่คุณให้เข้าใกล้ได้ จะเว้นระยะห่างไว้เท่าที่คุณต้องการ จะเป็นอะไรก็ตาม เท่าที่คุณอยากให้เป็นในขอบเขตของความสัมพันธ์นี้ แต่จะรักคุณเท่าที่ใจเราอยากจะรัก จะรักแบบไม่มีเงื่อนไข จะรักแบบไม่ก้าวก่าย จะรักแบบไม่รบกวนใจ จะรักต่อไปแบบให้เกียรติ รักในแบบที่พอจะรักได้
เราเหนื่อยแหละ